เลยตอนนี้ก็กำลังพากันห่อข้าวต้มเนาะ ทางป้านางเพิ่นก็ห่อข้าวต้มเนาะส่วนสะดวงสีห่อข้าวสลาก
จะเริ่มน้อยนะเราไม่ให้
มื้อนี้ก็ อยู่นำกันสามคนเนาะอันนี้แม่นข้าวต้มมะกล้วยเนาะป้านางห่องามๆพี่น้อง หาก็ได้โคมหนึ่งโคมหนึ่งมาก็ได้เลย
โคมหนึ่ง
อืม นี่นะเขาเอิ้นว่าโคม สบายดี
สบายดี
ฝั่งไทยฝั่งลาว ต่างประเทศ นี่ฮะ
ห่อข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะกล้องกาบาดมืดมาแจ้งเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มันไปตามแสง
ตอนนี้ก็กำลังพากันห่อข้าวต้มเนาะ ทางป้านางเพิ่นก็ห่อข้าวต้มเนาะส่วนสะดวงสีห่อข้าวสลาก
จะเริ่มน้อยนะเราไม่ให้
มื้อนี้ก็อยู่นำกันสามคนเนาะอันนี้แม่นข้าวต้มมะกล้วยเนาะป้านางห่องามๆพี่น้อง หาก็ได้โคมหนึ่งโคมหนึ่งมาก็ได้เลย
โคมหนึ่ง
อืม นี่นะเขาเอิ้นว่าโคม
อันเดียวกับกีบหนึ่ง
มื้อนี้เฮาก็สิห่อสองสุดเนาะสองสุดกะซาวห่อเนาะ
อืม
ห่อเดือนเก้ากับเก้าห่อห่อเดือนสิบกะสิบห่อเนาะ มื้อนี้ก็แม่นมื้อห่อข้าวสลากเนาะมื้ออื่นใส่บาตร
ผู้ชายอีกแล้วเจ้า
เขาบ่ได้ใส่ให้อนาไปใส่ แม่เขาบ่ได้ไป เอ้า มันบ่ได้สำคัญเดี๋ยวขอย้ายห่อข้าว <laughs> หากปกติก็ย้ายก็ได้อันนี้บ่ย้ายก็ได้บ่มีปัญหาหากเอา
โอ้ยข่อยว่าตันสีข่อยบ่ลงวัดแล้วเขาจะมีหยังข่อยบ่ดีใจ
สิไปตักบาตร
อืมแม่
ตักบาตรสิซื้อ
อืม
บ่ได้ห่อของ ห่อยังไงหมักเมาบ่
บ่ได้ไปวัดแล้วคือว่า
หมักเมาบ่นี่
คือว่าบ่สบายใจ
มากก็มาก
มังเมามังมา
บ่แม่น บ่แม่นมักมานั่งหาวมะม่วงหาวนะโห
บ่แม่นมังเมาใหญ่
อืมเมาเมา
เอาใหญ่
จ้ามันมีสิมีหน่วยหน่อย
คือหน่วยใหญ่ใช่ปะ เอาเท่านี้ อืมโอเคเนี่ย
ปานางได้จะซื้อหมักเบนมื้อเช้า เพิ่นค่อยอยากซื้อหมักเบนอีกแล้ว
คือไม่
เหนื่อยงามงามไหมเฮ้ย
เขาบ่ได้เห็นเลย
อืมเพราะว่าดวงดวงดวงนี่หมกเบน
ได้ ได้ยินแต่เสียงอานนท์ไงเนาะพี่น้อง
เอานอน
ประจำ เสียงประจำของ
ประจำลาน
ก็เฮ็ดดูนี่ลูกเอาตัวนี้
อานนท์ บ่ฮู้ว่าพี่น้องเห็นหรือบ่เนาะบาดมืดบาดแจ้ง
มันก็ไปนำบรรยากาศแดด
จะต้องแจ๊ะหน้าจอแล้วจะชูดคือเลยล็อกล็อกกระแจมันไว้หันนี้มันสิมันสิโถเก่าเลยโมโหตัว
มันมันหลอกบ่ได้
ว้าว
หาเป็นกล่องลังหาหลอกได้ บ่ได้ลง
เนี่ย
เมื่อในเครื่องห่อข้าวห้ามกับโบราณนะ
เนี่ย
อื
เห็ดคือสมคักอะไรมังเมา
ม อะไรอะไรอืมมันแม่นแต่ว่าบอกเมา
เออมังเมาใหญ่
ว่าอยู่มองเมาใหญ่เนี่ยคือเตียง
เฮ้ยปะนางเอ้ย
กินยังว่ามักเมามังเมาอ่ะอืม
จะมาส่งกันแล้วก็ได้แท้ เอาบ่มักกินส้มก็ได้ อ่า ผักเนาะ ถุง
อ่า
ผักวะ
อืมส้มกับส้มเนี่ย
แซ่บวะ แซ่บวะเทีย
แต่เขาที่เอิ้นบักสมบ่เนาะ
ไว้มังเมาก็ซึ่งมันหวานหวานถ้าหวานน้อยสุกแล้วหวานหวาน
เอาเว้ย มาทางน้อยอะไรเลย
แต่ซ้ำนั่นแหละเขาห่อก็ได้
ห่อในตลาดฉันนี่วะ
ซ้ำนี่แหละเขาห่อกบโลกกันซื่อๆ
แต่ว่าของบ่ครบเลยเขาห่อให้เนาะ
ใหญ่ เดี๋ยวใช้ข้าวหมากกอกยาก็ใหญ่ขึ้นเลย
เฮ็ดพอได้
มาใส่หมากหนึ่งประหยัด
เฮ็ดพอได้ไปวัดไปว่า
หมากเดียวกับเพชรแล้ว เอามาเพชรปะนางมือ
โอ้บักเพชรอันต้นนะเพชรคือหยังอีเด้อละตีมือน่ะจะลิ้นหอย
ต้นไหนเลย
เอ้ย เห็นว่าต้นเตี้ยๆใบดกเด้เจ้า ละตีจึงอยากได้แนวมันอยู่ฮะ ช่างมาเพชรกระเดกกระเดกมันว่าละตี พันหยังน่ะปะนั่งจากพอพันนั้นผสม
พัน พันตลาดวะ
อืมพันตลาดเห็นมันงามเนาะอันมันสุกเลยมันน่ะแดงงามๆเด้
ไป ไปซื้อ อัน
มันเป็นมักกัน มักพริกกันเนี่ยก็เฮ้ยมันตั้ง
ไปซื้อในตลาดนะ
อืม พอเห็นมันงามเขาก็เลยอันเอาปากกาได้สี่ห้าต้น
ของเฮาก็ได้ปลูกใหม่กินเบิดเลยได้ห่วงเบิดเลยตั้งแต่ปีกายนี่คุณยังได้กินอยู่
แกงหน่อไม้บ่ได้ก็เอามาเห็นมาพริกล้ออยู่
หัก หักเริ่มเบิดแล้ว
โคตรขาดเลย
ได้คืนเติบได้มาเก็บพวกหนึ่ง
แม่น
อย่าขาดออกไอ้ลูกเอ้ย มันก็ได้ห่อหนึ่ง ห่อก็คือคนเลย
เก็บถ่านนั่นฮอดบ่ได้หลอนเด้เตาถ่านเขา
เพราะว่าอยู่เจ้าคือไว้แท้คือแบบ คือออกไปเก็บทาน
เก็บถ่าน
ทำละตีว่าป้านางเราเลี้ยวหรอ
ไอ้นางนี่กี่ใบตองเอาใส่
ละตีว่าแล้วกวาดไว้อยู่นะประมาณจักสอบจะได้จักสอบ
ถ้าคือไหวห้าวน้อยแต่มันสิได้บ่สาวห่อ
กวาดไว้แล้วก็ไปตลาดมื้อเช้านี่ค่ะ
ละตีว่าเห็นได้ปะนางกวาดแล้วออกมาไว้กองอยู่
อืมกองไว้มาแล้วก็เก็บเก็บแล้วก็ จักหลอนบ่หลอนมาแล้วเหมือนกันเพิ่งหิวข้าวเนาะ พายดวงไปตลาดมัน
ไปตลาดใหญ่
ตลาดใหญ่นะ เทิงเจ้าของกับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มืดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เทิงบ่มีของกิน เจ้าของกับเทิงบ่มีของกินพร้อมเฮ้ยก็เลยอยากไปตลาดใหญ่
กินไหน
อนนท์มีแต่เสียงอนนท์เลย
กินตัวชิ้นหมู
บ่ได้ซื้อได้สินหมูซื้อแต่อันนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเอาน้ำข่อยบ่หมื่นใส่บาทพอสิห่อเพิ่ม
มันยัง
โอ้ยฉันเจ้าก็ห่อแล้ว
เอาหาปันกัน เอาแล้วพอเอาไปได้ห่อดิ
ใส่บาตรเผื่อหน่อยเด้อ
เอาให้ซื้อขนมซื้อนั่นเอา
จะได้ยินว่าเขาบอกจะได้ยินว่าเขาบอก
ง่าย บุญ บุญผู้ใดไปผู้นั้นได้เนาะ
ใส่บาตรเผื่อหน่อยเด้อ
บุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกเพิ่นว่ามันบ่แหกครึ่งได้คือไม้ผ่ากลางเพิ่นว่าเว้
อืม อืมแม่นอะไร
ย
บ่
แม่นบ่
จากแล้วก็บ่เคยได้ยินได้
บ่แม่นว่าเจ้าคอยไปแหละเจ้าได้
หากเล่านะเด้เราห่อข้าวแล้วเด้เราก็ได้บุญแล้วเด้
อืม
ข้อยก็เอาบุญนำห่อข้าว
เพราะว่าบุญมันบ่ได้อยู่แต่ในวัดว่าบุญมันอยู่ไสก็ได้เรา เนาะสะดวก บุญบ่ได้อยู่แต่ในวัดได้
แม่น อันนี้ก็บุญคือกันนะ
บุญอยู่ทางนอกก็เอาทางนอกก็เอาบุญ หากผู้ไปวัดก็ได้เพิ่มขึ้นอีกจากห้าคะแนนก็เป็นสิบเอ็ดเป็นสิบ
น่ะ ตึงตึงกระตึงตึงตึงสามโมงเลย
ตีกองแรงเลย สามโมงเลย สิบสองโมงก็
ห่อจักห่อจักสิบโคมก็โอเคแหล้ว
เขาห่อข้าวสลากนี่บริเน้นหน้าตามันเนาะห่อไปตามอารมณ์
หืม มีอารมณ์อีกเหรอ
มีอารมณ์อีกได้ห่อไปตามอารมณ์
ส่วนเสียงอนนท์ สุดยอด มาแล้วก็มาแล้วก็ให้ดวงตัดไม่ตองคอยก็เก็บถ่าน
เออ
แล้วก็พากันมาแล้วก็พากันแกงหน่อไม้เออเจ้าแหวกแหวก
เต็มเลย ไอ้ที่บ้านบัน นี่ติดอาบเด้อ
ตึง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 
มันมันสิได้บ่ซาวหอน
เนี่ย
อันนี้แหละบ่ได้ซาวจ้ะ
ใบตองนะ
แม่ บ่ได้ซาวหอซะเลย
มันเป็นไงเด้อ
นะ ไปตัดมาน้อยโชด
โอ้ก็เอาแถวนี้ละซื้อก็กล้วย
โอ้
มีอยู่ในเฮือน เจ้าเฮือนสลาเนาะ
อ้าว
มันเบิดแล้วปะนางมันเป็นเบิดแล้วผมจังนี้นะ
ลูกหลาน
มันเป็นจังใด จังหนอเจ้าหึ
เทิงเสียงเทิงเสียงไอเทวเทิงเสียงกันยาคูตีโก
อ้าวก็อ้าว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 
อย่าให้ลูก
เทวหน่อยเอ้ย
แง่วอยากกิน
นี่ละคนว่าว่าเป็นคุณนาย
กินยัง ไหนยัง
อยากก็ว่าอยากเนี่ยเอาอีกก็ว่าเอาอีกเนี่ย
ให้เอาตั้งแต่กระจูงมือไปจ้ะ
อืม
บอกไอเทว บอกทางนางหน่อยลูก
เจ็บปะ เจ็บปะเทว ผิวผิวดำกินก่อนเหรอ
บ่แซ่บบอกทางนางหน่อย
เจ็บบ้าแล้ว
บ่แซ่บเห็นบอกไอเทวว่าบ่แซ่บ
<laughs> บ่แซ่บว่า แซ่บบ่แซ่บ
เพิ่มปื้อเพิ่มปื้อ
ผิวดำจะต้องกินก่อน
เวียดบุญอันนี้ละกะมันก็สิง่ายกว่านี้นะ
อืม
บุญอื่นนะบ่ได้ยากเฮ็ดแต่ใส่บาตร
บ่มีดอกพรรษาแล้วเหรอ
นั่นนี่กะ
มันจะออกพรรษาแล้วบัดนี้
อันออกพรรษาแล้วก็ตักบ่
เยี่ยมเด้ อเก็บเงินไปบุญออกพรรษาบ่มีเงินบ่ได้ไป
เออออกออกพรรษาแล้วก็ตักบาตรเทโว
บ่ได้ไปเท่าใดปีแล้วได้เฮานะ
หืม
บ่ได้ไปเท่าใดปีแล้ว
ตักบาตรเทโวฮะ
บ่แล้วใส่ออกพรรษาวัดเทโวก็บ่ได้เคยไป
บ่เคยไปนะ
มีอยู่ในเมืองพุ
นั่นแหละ ตักบาตรเทโวฮะ
หักหักหักแต่วัดวัดแถวนี้ก็เริ่มเฮ็ดได้เดี๋ยวนี้คือวัดที่อันวัดอุดมวิไลก็เฮ็ด
อันวัดอุดมวิไลเนี่ยก็จะหากระเหตุปีนี้
อืม
ตักบาตรเทโวฮะ
อืม เพิ่นก็ให้ไปโม่เด้
แต่สามโมงเช้าไปนะบ่ทาน
เพิ่นก็ให้ไปโม่ดอกไฟนี่เนาะ
โคมไฟ
เทียนโคมไฟ แต่วัดที่งามก็หมู่กับ
วัดที่นันทา
วัดที่มันทาอย่าอยู่เอ้ยอย่าลูก เบิดแล้วบ่หรือทิมเดี๋ยวนี้น่ะมันกินหรือมันถิ่มวะ
นั่งนี่ นั่งนี่
มันกินอยู่
เออมันกินอันนี้บ่ได้กิน
บอกกับบาปลูกข่อยเนาะ
แกะ แกะแกะจ้ะ อืมหิวบ่ลูกแม่บ่มีเงินซื้อให้กินบ่
กินโลดลูกมือมี
ของแพงเลยเทียว
ของแพงได้บ่มีเงินซื้อเอากิน
มือมีอนนท์บ่ได้กิน
อืม
เพราะเขาลูกเขากินเขาอยากซื้อมาให้อันนี้อนนท์เขาบ่ได้กิน
อืม
เทียนกินหมักม่วง
มีแต่แม่มันกิน
เอา
มากินเห็น
ลูก ลูกบ่ได้กินมีแต่แม่กินเลย
แซ่บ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 
ตึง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 
แม่น่ะซื้อแต่นมให้ก็ยังบ่ไหวเลยนี่
แพ็คละห้าสิบ
อืม
นมงัว
มื้อหนึ่ง
นมมันไมโลกับแพ็คห้าสิบได้ซื้อให้อนนท์
มื้อหนึ่งสามกล่อง
สามบ่
อืม
เออคอยฮะ มือละสองกล่องบ้ามืออีกได้ซื้อให้อนนท์
นมมันใหญ่เลยนี่มันทางก็ออกนมก็เลยให้มันกินซะก่อน
น้อยน้อย น้อยน้อยอะนะ
เออก็ใส่ไปโลด
มันมันเฮิงไปแล้วค่อยก็ให้มันลดลงแล้ว
นั่งลง ไปหัว
อันนี้มันออก
ไปไปลูกไปหัว
เพิ่นออกนมใหม่เดี๋ยวก็เลยให้กิน
ลงลงลง
เบิ่งแก้มมันแน่เดี๋ยวนี้ คือกะลำเป่านะ
ลงไหมไหม
ออกนมใหม่ก็เลยให้กินซะก่อน
ไปลง ลงไปลงไป
โอเคไปกัน
ของเทวผักบ่
พักแต่สองชั่วโมงเลย
อืม
เฮาก็
ที่ลาก็บ่ได้ได้มาลาเลยกี่ทีนี่ก็ลาเมื่อบ้านเลย
เฮาเฮาก็ต้องใส่แล้วเฮาก็ต้องมาเนาะ
อืม ว้าตัวพี่น้องเลย ลูกเขาคือเป็นนั่นเอาเอาเอา
เสียง เสียงลูกเสียงหลาน
คนเฮียนว่าวแล้วมันก็ห้องนะนี่แหละเฮียนว่าวเลยแต่ละมือมันก็ห้อง เอานี่อ่ะ
ลูกหลานลูกหลานปะนางหลาย
เออบ่มีเขาเขาก็เหงาคือกันเนาะ
เงาอยู่บ่
อืม ยำ ด่าผู้อื่นเขาก็ให้เด้ผู้บ่รู้จัก ว่าลูกด่าหลานเจ้าของใครแน่
อย่าว่านะ
อืม มันยามอยากหายก็ด่า
อืมลูกหลานแต่เขาบันทึกเม่นอยู่เพิ่งไปมันก็
เขาสะสมไว้อยู่เด้
<laughs> บันทึกเม่นเดือนละน้อยเดือนละน้อย
เออ เอาไว้แน่เดี๋ยวไว้
อย่าให้เท่ากว่านี้เด้อเขาสิว่าให้กินน้ำบ่ได้ซะก่อนเขาสิว่ากิน
คอยสิว่าตักให้เจ้าบ่ บ่เที่ยว
เขาเขาบันทึกไว้เหรอเอาประชันมาเที่ยว
อันแรกก็ยังตะกี้นะไปได้มาเป็นนิจดาเฮาเขาสิว่า
นะ อืม
อืม
แม่นบ่เที่ยว
เบิดละเดียว
ให้ป้าไปสั่นสิเที่ยว
หายไปนี่เล่นเนาะเทว
เอาเดียวนี่
หายไม่เท่าหายป่า
เท่านั้น เอาเร็วนี่ เร็ว อืม อย่าเด้ออย่ามาเอี่ยงเขาเด้อกันเบิดแล้ว
เนี่ยอยู่ในอันนั้นกระตาเล็กน้อย
อาจจะคิดว่าคะแนนไปวัดนั่นเขาไม่ได้คิดอยากอีหยังเลย คือว่าคือ
โยลังเถื่อพี่น้องเจ้าซะเขาเฮ็ดให้เจ้าอันดี
อืม
เขาเฮ็ดเพราะเขาทิพย์ให้เจ้าก็อีเลย เห็นว่าเขาว่า คน บางคนเขาเจ้าไปเฮ็ดงานแล้วเขาบ่ได้กลับมาเลยนี่พ่อแม่เขาเฮ็ดบุญแจกหา
น้อยจนเขาสิแจกแล้วสิก่อนฮะกะ
เขาเขาว่าอิ่มเขาว่า
อืม
นี่แต่เขาว่าเขาว่ารู้สึกแบบบัดเรากลับมานะหลังจากแจกข้าวแล้วบัด มาหู้ทางมาแล้วก็
อืม
เอามาโซนสิพัง ลูกลูกป้าอันป้าไข่ อยู่บ้านหันบัวไข่นะทางเชียงของเรามาโซนในทางแล้วว่า มันรู้สึกดีเล็กมือเลยเหรอ
คะแนนคะแนนได้นะ
บ่ได้ใส่แต่ข้าวมื้อแรงจังเมื่อละจังสิเอาใส่
คะแนนได้ไปวัดไปว่าแล้ววัดจะเป็นนี่อย่างเลยมันก็อิ่มใจเนี่ย ไม่อยาก
อ๋อเขาไปว่าผัด ไปว่าผัดกินข้าวเซฟลงจากหันกินจนอิ่ม <laughs> เพราะซะอยู่บ้านแล้ว
อืม มื้อนั้นมื้อนั้นให้กับเจ้ากับเจ้าส่วน ส่วนข่อยกิน
อยู่ที่บุคันเคยได้บ่ได้อยู่หึง
อืม เขาส่วนข่อยกินอยู่มื้อนั้น
คันคันคันอยู่วัดอยู่บ้านแล้วลงจากหันบ้านเฮามันเป็นลงเป็นหน่วยเป็นคุ้มหันเอง
บ่ อยู่ในเมืองส่วนหลายกันกระเจ้าอันซื้อเอาโลดซื้อเอาลงวัด
อืม
แบบเฮาบ่ได้แม่นสิลงไปอันนั้นบ่ได้
บ้านเฮาน่ะเฮ็ดเอา
ซื้อ ซื้อไปแต่งผ้าขาวลงวัดคือเฮาพาลง
เฮ็ดเอาเพื่อนไผเพื่อนมันแล้วก็สมมุติหน่วยหนึ่งมีสิบเพื่อนกะแต่ละมื้อสองมื้อถึกหน่วยหนึ่งน่ะสองมื้อจังวิทย์
อันนั้น มันมันสิได้แต่สิบห่อคือว่าเลย คันได้สิบห่อแล้วเฮาสิม้างใส่ใหม่หมดเพราะว่าหมดใบตอง ใบตองเฮาบ่พอ
เอาได้แต่ตอน
กินแล้วก็ล้างถ้วยพุ่นแล้วจังขึ้นมาเฮือนให้
ให้สิห่อข้าวต้ม
เอาอีกแล้วลูกเขาชอบเป็นอันนี้ ป้าโตบ่เคยเป็นจักเทื่อ
ยาแล้ว ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
แต่มาแต่บ้านนี่มีแต่ห้องมีแต่แหงมีแต่ว่าว มันอยากว่าวเฮียนว่าว
เพิ่นอยาก เพิ่นอยากเว้าเฮียนเว้า
มันเป็นอย่างว้าว
เฮียนว่าว บ่เลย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 อยู่หั่นแหล้ว อันว่าเมะดูเมะเมะ
อันนู้นคือกันนั่นแหละ
เมะ
ป้าหมะเผ็ดหมะเผ็ดปะนางเนาะ ลองเบิ่ง
โอ้กินนี่
มื้อนี้ก็พากันกินแกงหน่อไม้เนาะใส่อัน กระปูแดง
มดหมอ หมอบ่มดมดหน่อไม้
แกงเอาสองถ้วยเนาะพี่น้องสะดวงแกง ซื้อกระปูแดงมาแต่ตลาดใหญ่ กับปูแดงกับปูแหละทางบ้านน้องลาตี้บุเนาะ
เอามาขายอ่ะ
แม่น
เมื่อสะพอนก็ปูหลายเลย
เอ้าเมืองอาจสะพอจะไปยินบอกคำขวัญมันว่าว่านั้นก่อนกับปูแดงอีหยังนะ
มีเบิด
คำขวัญมันขอลืมเลย
สัตว์ป่าก็หลายก็ปูดอกปูแดงหัน
แม่น สัตว์ป่ากับอยู่
เฮ็ดก็หลาย
เมืองอาจสะพอ
ที่หลอกที่หล่อลายเบิด
อาจสะพอนานาจินอย่างก็ ดินแดนภูสังแห่ อาจจะพรติดกับวีระนี่
คำจะหน่อยจึงไปซื้อขนมมันนะเนาะขนมแห้งเนาะ
หลายสุด
อืม
ขนมแห้ง
นมสุกนมเทศเขาเป็นอะไรวะจ๊ะ ขนมสมัยใหม่เขาว่าที่
เขาเอิ้นขนมแห้งเนาะ
เออขนมแห้งวะ
ขนมสมัยใหม่
ขนมสมัยใหม่
อะชิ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  อะไร
มื้อนี้ว่าเห็ดน้อยหนึ่งก็เลยตัดตองมาหน่อยเดียวนึง
เฮ้ยจังไหนก็ไปก็เอาอีก
ไว้ให้ปะนางห่อมือแดง ปะนางเราห่อเอาเก้าห่อสิบห่อ ตื่มใส่อีกปลาแห้งย่างเลย
นี่เด้แม่ตองเจ้าว่าสิว่าอีหยัง
อ้าวคอยย่านเจ้าอย่าห่ออันละลาย
เฮ้ย
หมอข้าวต้มเราจังยังเด็กยังน้อยๆหนึ่งก็เรียกแล้ว
เอ๊ะเขาไม่ได้ห่อหลายแบบนั้นเจ้าก็
เอาหมากนะคะมาอีกค่ะหมากส้มโอกับหมากบางกองค่ะ
มากส้มโอละมากโมมากมีนอกจากนี้ละมากขอกมาขาม
มะเขือคอยกระซามหน่วยเอามะเขือคืนไปเป็นยังในโต๊ะนะ
ก็ขึ้นก็ได้
ก็คืน
ผู้เฒ่าให้หมักกิน
แม่นบอก แปลมา
ทีหมักกินมะเขือขึ้นได้สมัยตะกี้
อยู่อยู่ในตู้เย็นนะ
เอากินมะเขือขึ้นจับเจียวเนาะ
พี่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 อยากกินมะเขือคืน ยังพี่อยากกินมะเขือคืนก็มีดิ
ผู้เฒ่าคนจะว่าผู้เฒ่าวะ
นี่มันกินผู้เฒ่าสมัยก่อนนะนะ
แซ่บเลยตามมะเขือคืน
คนสมัยตะกี้ ที่มันเคยขึ้นกับแจ่วพริกในตะกี้นะ
จะมา
เอาเรียเลย กัดเปาะแล้วก็จับเจียวประเดกเปิ้มเปิ้มกัดออกพริกดิบเขา
มะพร้าวมีบ่เคยอันบ้านทาด
มี
ขับจะหน่อยจึงไปนะ
ชื่อไม่เห็นนะ
อ้าว
คือว่าแล้วแล้วก็ต้มก็ห่อเลย
อ้าตัวเข่าน้ำเบิดเลยตัวหมาไว้นะท่านี้
ยัง
มากล้วยผัดยังอยู่
แหมเที่ยวกินมากล้วย
ก็ห่อได้ไหม
เดี๋ยวยังบ่พอจะห่อคนเดียวก็บ่
หืม
โอ้งามลีโซเอฟซีเนี่ย
คุณน่ะ
ป้าเออเจ้าสิซื้อมาให้กระต้มตัดเนี่ย มะพร้าวนะ
อืมอืม
ใส่กระต้มตัดใส่
จง ข้าวต้มตัดคอยอย่างยุจงไว้ให้คอยกินในเรื่องอื่น
น่ะ ไม่ได้แม่กระต้มตั้งกระต้มหัวงอก
อ้าว
นั่นแหละเนาะกระต้มหัวงอกค่ะ
บ้านเขาเอิ้นกระต้มตัด
ก็จะก็จะเอื้อกระต้มตัด
เจ้า เจ้าจะเอิ้นหัวงอกเรื่องของเจ้าเลย นี่แหละนาง บ้านเขาเอิ้นต้มข้าวต้มตัดว่าเจ้าจากห้องเนี่ยได้ก็เรื่องของเจ้านะอย่าง โดยเนาะตอนนี้สะดวงกับห่อแล้วและสูตรหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เดือนสิบมีสิบห่อเนาะเดือนเก้าเมื่อกี้
มันมันมีคนเฒ่าเบิดเลยเฮ็ดหอยเลย
เอาอีแม่ล่ะ
นี้เก้าห่อเนาะ
เจ้าหมา
โดย
แม่มาเด้
ไว้อยู่เลย
หาก็ห่อแล้วสูตรหนึ่งกับห่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
มีอัน
โดยทางปะนางแล้วก็ทางสาวแลมเพิ่นก็ห่อข้าวต้ม คือห่อลายแถนาง
โอ้ยกินน้ำเลย
โอ้ ยคนก็กินน้ำเนาะ
โอ้โอ้ไม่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  ร้านหน่อยนะ
คนก็อยากคือกันเด้
โดย
พระเวสี
อันนี้ก็ ยังเนาะยังบ่แล้วพี่น้องยังสิห่ออีกสูตรหนึ่งเนาะสิให้สาวแลมห่อไว้เนาะ
เนาะแหลม
โดย
พระเวสีก็อยากเลยเนาะ
โดยวันนี้สะดวกกับสิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากพ่อแม่พี่น้อง
เวสีคน
เอาสองคนเราคนละ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเมืองโฆษณาสะดวกนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวกให้คลิปต่อๆไปเนาะโดย
ไปซื้อขนมแหงคนละโต๊ะก็พอเนาะ
เอาเอา ไม่สิถือเจ้านะ
บ้าน
<laughs> โดย
มาเที่ยวอย่าเห็ดเด้อลูกเด้อ
โดยบัดนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสบายดีปะนางสะ
เอาเลยเท
สบาย
แลม
โอ้ยสบายดี
ดีเด้อ
โดย